สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราก็มีที่ดินสวยๆนะคะ ติดลาดยางเลยเส้นนี้แหละ อ่าตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรคะ
บินโดรนครับเนี่ย
กำลังจะบินโดรนนะคะ
งานบินโดรน
อ่าอันนี้คืออุปกรณ์
เสร็จแล้ว
accessory ของเรา
อือฮึ
อ่า เป็นไงคะที่นี่สวยไหม
อยู่แหล่งชุมชน
อยู่แหล่งชุมชนเลยนะคะบรรยากาศดีนะ
ไม่เปลี่ยว เนี่ยไปตรงเนี้ย
ตรงนั้นคืออะไร
สถานีตำรวจเลาขวัญ
สถานีตำรวจเลาขวัญอยู่ใกล้ๆเลย ถ้าเกิดว่าไปด้านหลังของซาร่า
มาสามโล มาสามโล
ถ้าไปด้านหลังของซาร่าก็จะไป
กรุงเทพ
ไปกรุงเทพได้
กรุงเทพ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าแปลงที่ดินนิดนึง
ได้หน้าแปลงที่ดินเอาเอาบทไปดูหน่อยดิ มีคนเขาฝากมาเขียนมาบอกว่า
ว่าไงมั้งคะ
เอา เขาบอกว่านอนเลาขวัญอะไรเนี่ย
อ่า นอนเลาขวัญหนึ่งคืนนะคะ อายุยืนไปสิบปี โอเคไป เดี๋ยวเราข้ามถนนกันไปดูแปลงที่ดินนะคะ เส้นนี้นะคะ เห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ กับรัศมีถนน ยังกว้างอีกเยอะมาก ที่แปลงนี้นอกจากจะทำธุรกิจได้นะคะ ยังเหมาะมากๆสำหรับคนที่ ซื้อที่ดินเพื่อที่จะเก็งกำไรนะคะ นี่อันนี้เขาน่าจะทำหลักกิโลเห็นไหมคะ กำลังสร้างอยู่เลย ก็ถนนเส้นนี้นะคะ ก็ลาดยางนี่ใหม่กริบๆเลย ทางเรียบมากๆนะคะ วันนี้ซาร่าก็ใช้รถเก๋งในการเดินทางมา ที่เลาขวัญก็ถือว่าสะดวกมากๆ รถเล็กนี่แบบสบายมากเลย วิ่งแบบว่าฉิวเลย นี่นี่นี่อันนี้ ถ้าเราตรงไปนะคะ ก็จะเป็นสถานีตำรวจเลาขวัญนะคะ ก็ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณสามกิโลแล้วก็ มีโรงพยาบาลเลาขวัญ ก็อยู่ใกล้ๆ ก็น่าจะไม่ถึงสามกิโลนะคะ นี่เลยที่ที่เราจะพามาดูวันนี้นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะทุกคน ก็เนื้อที่สิบไร่ ใช่ไหมน่าจะใช่นะคะ เหมาะมากๆนี่นี่ตอนนี้ปลูกมันอยู่เห็นไหมคะ เขาลงลงมันไปแล้วนะคะ ก็ที่แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนนะคะก็ประมาณสี่สิบเมตร นี่ แล้วก็ลึกสองร้อยสี่สิบเมตรนะคะ ก็หน้ากว้างติดถนนเนี่ยไม่ได้แคบนะคะ กว้างสี่สิบเมตรเลยทีเดียว อ่าอันนี้ต้น น่าจะเป็นต้น เดี๋ยวนะคะเรามาพิสูจน์กันก่อนว่ามันคือต้นอะไร น่าจะเป็นผักกินได้ จากการที่ดมกลิ่นแล้ว น่าจะเป็นต้นมันปูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใครรู้อ่าช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าใช่หรือเปล่านะคะตอนแรกซาร่าคิดว่าต้นสะเดาแต่ ดูไปดูมาแล้วก็ไม่น่าจะใช่นะคะก็อยู่หน้าแปลงที่ดินเลย ต้นใหญ่ นี่รัศมี เห็นไหมคะเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยหน้าแปลงที่ดินของเรา แล้วก็ถนนอยู่ตรงนู้นเลย ก็ถนนนี้นะคะเส้นนี้ก็น่าจะขยายได้ ตอนนี้ก็เป็นสองเลนสี่เลนนี้น่าจะสบายสบายเลย แต่ว่าดูจากฝั่งโน้นด้วยแล้วนะคะก็ หกเลน น่าจะมาแน่นอน แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะคะ อาจจะสิบยี่สิบปี นี่เลย รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะที่แปลงนี้ ราคาต้องเป็นหลักล้านแน่นอน ตอนนี้นะคะที่แปลงแบบนี้ติดถนนแบบนี้นะคะไร่ละเกือบเกือบล้านแล้วนะ แต่ว่าที่แปลงนี้เจ้าของที่ดินเปิดถูกมากๆเดี๋ยววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ นี่เลย นี่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็น่าจะมีมาทำกิจการ นี่เลยกำลังก่อสร้างอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปแอบดูนิดนึงว่าเพื่อนบ้านทำกิจการอะไร นี่เพื่อนบ้านก็มีการฝังท่อนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น นี่มีท่อมีถนน นี่เลยถ้าเกิดว่าเราจะมาทำ กิจการที่นี่นะคะก็ฝังท่อแบบนี้เลยทำถนนนะคะทำไม่ยากเห็นไหมคะ อืม อันนี้จะเป็นลานมันอ่านี่เลยอันนี้คือลานมันนะคะเพื่อนบ้านของเราจะรับซื้อมัน ก็เหมาะนะคะที่นี่ถ้าเกิดว่าเราจะทำลานมันก็เหมาะเพราะว่าที่เลาขวัญก็จะปลูกมันกันเยอะนะคะ ที่ดินของเราถ้าฝังท่อให้ยาวเลยนะคะฝังท่อแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย นี่ฝังท่อตัวเนี้ยให้ยาวเลย สี่สิบเมตรนะคะ ก็จะสวยมากๆแต่ว่าตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวซาร่า ให้ดู ฝั่งนี้ละกันตรงถนนนะคะก็คือทางเข้าออกเนี่ย มีอยู่แล้ว ก็รถใหญ่สามารถลงมาได้เลยแต่ว่าถ้าเราจะขยายให้กว้างอีกโดยการฝังท่อนะคะ แบบเพื่อนบ้านตรงเนี้ย ก็เหมาะมากๆเลย นี่ตากล้องเรามาแล้ว
รัศมีถนนสี่สิบเมตร
ค่ะ กว้างมากๆนะคะ สี่สิบเมตรก็หกเลน
ได้
ทำได้หรือเปล่าน่าจะได้นะคะ แต่ว่าในไม่ช้าน่าจะขยายเป็นสี่เลนแน่นอน
เพราะว่ามันเหลือเนี่ยแนวถนน
เหลือเยอะเลยค่ะ
เหลือไม่ใช่น้อย
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
แสดงว่าน่าจะเป็นถนนหลักในอนาคต
อ่า เส้นนี้อ่าที่แปลงนี้นะคะ ก็เนื้อที่ สิบ ไร่ สามงาน ยี่สิบหก ตารางวานะคะ นี่เลยอำเภอเลาขวัญของเรานี่เอง ห่างการไฟฟ้าเลาขวัญนะคะ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ใกล้มาก ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ประมาณ สองสาม นาที ก็ถึงนี่นะคะ ก็ที่ของเราถ้าเกิดว่ามานะคะ ก็ดูง่ายๆเลย ก็จะมีแนวตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเป็นเป็นแนวต้นไม้เนาะ
โน่นทางโน้นท้ายแปลงที่ดินนะเป็น
โน่นโน่นท้ายแปลง
เป็นแนวต้นไม้
ต้นไม้
มีแนวต้นไม้อยู่
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูท้ายแปลงไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ดูดูภาพในโดรนประกอบเลย
อ่า อ่า ดูได้เลยนะคะ นี่ ด้านบน จิ้มดูได้เลย หรือว่าสามารถดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้ ดูเพื่อนบ้านได้ ที่แปลงนี้วิวเขาชัดๆ เขาอยู่ใกล้ๆ แต่ตอนนี้เราอาจจะเห็นไม่ชัด
ตั้ง ตั้ง จี พี เอส ก็ตั้งเป็นตลาดสดเลาขวัญ หรือว่า อ่าสำนักงานที่ดินเลาขวัญก็ได้
อืม อยู่ใกล้ๆนะคะการไฟฟ้าเลาขวัญแค่
นะเดี๋ยว
หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ
ได้นี่สำนักงานที่ดิน จังหวัดกาญสาขาเลาขวัญ
สาม กิโลเมตร
สามกิโลเมตรเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวนี้
ค่ะ แล้วก็สถานีตำรวจ แล้วก็ตลาดเลาขวัญก็ประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ โรงพยาบาลเลาขวัญแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้น อืม แล้วก็มีอบต.เลาขวัญนะคะ ก็ห่างจากตรงนี้แค่ สามจุดหก โล
ใครเข้ามาในไลฟ์สด พาดูที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เราอ่านทุกคอมเมนต์
อืม ค่ะ
สองร้อยประเทศไลฟ์สดดูได้ทั่วโลกพร้อมกัน
ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำคำติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับ ให้ข้อมูลตรงไหนยังไม่ครบ แจ้งเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปเต็มของเราด้วย อยู่ในช่อง YouTube นะคะ พาดูที่ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า สี่ เก้า เจ็ด ค่ะ
ราคาตรงเจ้าของ
ใช่
เราไม่ใช่เป็นนายหน้าฟันหัวแบะ หรือว่าบวกราคาเวอร์อลังการยังไงก็เป็นราคาตรงเจ้าของเลย
ค่ะ
ช่อง YouTube พาดูที่หรือว่าแบรนด์พาดูที่เนี่ยคือราคาตรงเจ้าของเลย
อ่า ราคาก็สามารถพูดคุยกันได้
บางทีนะครับ เบรกเจ้าของนี่ก็ว่าแพงไปป่ะพี่ ลดลดให้เขาหน่อยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
<laughs> บางทีเจ้าของก็หงุดหงิดเหมือนกันนะคะ ก็คืออยากขายเท่านี้ แต่เราไปสกัดดาวรุ่งนะคะ เพราะว่า เราก็ทำการตลาดเกี่ยวกับที่ดินมาหลายๆที่เหมือนกัน
อืมไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ยสิบนาทีกว่าแล้ว
เพราะว่า อืม
คนดูเท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่นคนแล้วดีใจมาก
เพราะว่าเหมือนบางทีนะคะเราก็ต้อง เราก็ต้องเช็คราคาตลาดด้วยนะคะการตั้งราคา ขายสำหรับเจ้าของที่ดินนะคะ บางคนนี่อยากได้แต่แบบราคาแพงๆนะคะบางทีราคาชาติหน้าเราก็จะขายได้ชาติหน้า มันไม่ใช่ราคาตอนนี้นะคะ แต่ที่แปลงนี้สวยนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับนักลงทุน
บอก บอกบอกทุกคนไปยังว่าอยู่ใกล้พุทธอุทยานเลยเนี่ย
อืมอยู่ใกล้ๆพุทธอุทยานสมเด็จองค์ปฐมนะคะ
เนี่ยประมาณสัก ประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยลองชี้ไปดิ เอาเอาปะเอาเอากล้องชี้ไปเงี้ยนี่นี่นี่
นี่
โอ้โน่นหลังคาเหลืองๆนั่น
ดูใกล้ๆนะคะ
นี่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 หลังคา เห็นไหมโน่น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 หลังคาเหลืองๆนั่นเห็นปะ
อ่า อันนี้คือพุทธอุทยานสมเด็จ
โน่โน่ เอาลองอ่านให้ฟังดิ
องค์ปฐมนะคะ ก็ตั้งอยู่หมู่หกตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็ที่ตรงนี้นะคะก็เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
หลังคาเหลืองๆนะครับหลังคาเหลืองๆ
อืม เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนานะคะเนื่องจากเป็นสถานที่ตั้งของสมเด็จพระพุทธสิกขีบรมศาสดาสัมมาพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะคะและเป็นพระพุทธปฏิมากรอีกเจ็ดพระองค์นะคะก็มีเจ็ดพระองค์โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราจะพาเข้าไปดูนะคะว่ามี องค์ไหนบ้างเพราะว่าอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเดี๋ยวยังไงซาร่าต้อง ทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไลฟ์พาไปดูกัน ว่า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีอะไรบ้างนี่นี่ให้ดูถนนกันอีกชัดๆเลย นี่นี่ถนนกว้างมากๆเห็นไหมคะ
แล้วก็มีถนนที่ว่ายังเหลืออีกอ่ะ
นี่
อีกประมาณเกือบสิบกว่าเมตรอ่ะที่จะขยายขยาย
ใช่ใช่ สามารถขยายได้เพื่อนบ้านก็เป็นลานมันนะคะ ที่ดินตรงนี้ตอนนี้ก็ปลูกมันอยู่ถ้าเกิดว่าใคร ซื้อยังไม่รู้จะทำอะไรก็ ปลูกมันเหมือนเดิมไปก่อนก็ได้ ก็เป็นรายได้ passive income นะคะการสะสมที่ดิน ก็ถือว่า เป็นการลงทุนที่ ระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเย็นนะคะการลงทุนที่ดินเนี่ยไม่มีขาดทุน ซาร่าบอกเลยว่าไม่มีขาดทุนแน่นอนห้าปีสิบปีเนี่ยราคาพุ่งแน่นอน
เขาบอกว่า ที่ดินเพื่อการลงทุนสำหรับนักลงทุน
อืม
อาร์ โอ ไอ
ค่ะ
ต่อปีเนี่ยสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช
ผ่ลตอบแทนดีแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
หาไม่ได้เพราะว่าที่ดินมันติดถนนลาดยางแล้วบังเอิญถนนลาดยาง
เป็นเส้นหลัก
มันมีรัศมีที่ว่าจะขยายได้แปดเลน มันก็เลยทำให้ที่ดินมีมูลค่า ที่ดินสิบไร่สามงานยี่สิบหกตารางวา สามารถแบ่งขายเป็นเงินผ่อน แปลงละหนึ่งไร่ ราคาเบื้องต้นนะครับ ที่แนะนำคือหกแสนได้เก้าแปลง
อืม
ก็จะได้เงิน ห้าจุดสี่ ล้าน
ค่ะ
แล้วอยู่ในแหล่งชุมชน เหมาะสมสำหรับทำบ้านพักอาศัย
ค่ะ
สร้างบ้านขาย หรือลงทุนซื้อเก็บไว้ก่อน น้ำไฟจะมาแน่นอน
อืม
เพราะมันนี่ดูเสาไฟเสาไฟดูเสาไฟ
ถนนด้านหน้าตอนนี้ก็กว้าง สิบสอง เมตร
อืมเนี่ยประมาณสิบสองเมตรเลย
ที่ติดกับถนนแปลงนี้นะคะ ก็เป็นลาดยาง
อ้าวไปเดี๋ยวเจอกันในคลิปเต็ม
เส้นหลักของอำเภอเลาขวัญเลย
เดี๋ยวมีคลิปโดรนบินด้วย
อ่า โอเค ไป แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปเต็มนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ดูไลฟ์จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซาร่าด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายกันตอนเช้าเลย ตอนนี้เราอยู่หมู่หกนะคะ เลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี วิวเขาสวยๆด้านหลัง ของจริงนะ ของจริง ไปเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราก็มีที่ดินสวยๆนะคะ ติดลาดยางเลยเส้นนี้แหละ อ่า ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรคะ
บินโดรนครับเนี่ย
กำลังจะบินโดรนนะคะ
งานบินโดรน
อ่า อันนี้คืออุปกรณ์
เสร็จแล้ว
accessory ของเรา
อือฮึ
อ่า เป็นไงคะที่นี่สวยไหม
ดูแหล่งชุมชน
อยู่แหล่งชุมชนเลยนะคะบรรยากาศดีนะ
ไม่เปลี่ยว เนี่ยไปตรงนี้เนี่ย
ตรงนั้นคืออะไร
สถานีตำรวจเลาขวัญ
สถานีตำรวจเลาขวัญอยู่ใกล้ๆเลย ถ้าเกิดว่าไปด้านหลังของซาร่า
มาสามโล มาสามโล
ถ้าไปด้านหลังของซาร่าก็จะไป
กรุงเทพ
ไปกรุงเทพได้
เทพ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าแปลงที่ดินนิดนึง
ได้หน้าแปลงที่ดินเอาเอาบทไปดูหน่อยดิ มีคนเขาฝากมาเขียนมาบอกว่า
ว่าไงมั่งคะ
เอา เขาบอกว่านอนเลาขวัญอะไรเนี่ย
อ่า นอนเลาขวัญหนึ่งคืนนะคะ อายุยืนไปสิบปี โอเคไป เดี๋ยวเราข้ามถนนกันไปดูแปลงที่ดินนะคะ เส้นนี้นะคะ เห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ กับรัศมีถนน ยังกว้างอีกเยอะมาก ที่แปลงนี้นอกจากจะทำธุรกิจได้นะคะ ยังเหมาะมากๆสำหรับคนที่ ซื้อที่ดินเพื่อที่จะเก็งกำไรนะคะ นี่อันนี้เขาน่าจะทำหลักกิโลเห็นไหมคะ กำลังสร้างอยู่เลย ก็ถนนเส้นนี้นะคะก็ลาดยางนี่ใหม่กริบๆเลย ทางเรียบมากๆนะคะวันนี้ซาร่าก็ใช้รถเก๋งในการเดินทางมา ที่เลาขวัญก็ถือว่าสะดวกมากๆรถเล็กนี่แบบสบายมากเลย วิ่งแบบว่าฉิวเลย นี่นี่นี่อันนี้ ถ้าเราตรงไปนะคะก็จะเป็นสถานีตำรวจเลาขวัญนะคะก็ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณสามกิโลแล้วก็ มีโรงพยาบาลเลาขวัญ ก็อยู่ใกล้ๆ ก็น่าจะไม่ถึงสามกิโลนะคะ นี่เลยที่ที่เราจะพามาดูวันนี้นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะทุกคน ก็เนื้อที่สิบไร่ ใช่ไหมน่าจะใช่นะคะ เหมาะมากๆนี่นี่ตอนนี้ปลูกมันอยู่เห็นไหมคะ เขาลงลงมันไปแล้วนะคะ ก็ที่แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนนะคะก็ประมาณสี่สิบเมตร นี่ แล้วก็ลึกสองร้อยสี่สิบเมตรนะคะ ก็หน้ากว้างติดถนนเนี่ยไม่ได้แคบนะคะ กว้างสี่สิบเมตรเลยทีเดียว อ่าอันนี้ต้น น่าจะเป็นต้น เดี๋ยวนะคะเรามาพิสูจน์กันก่อนว่ามันคือต้นอะไร น่าจะเป็นผักกินได้